ไอ้นี่ไง ว้าวว้าวว้าว
ได้มาดูโปรเจกต์ของตัวเอง
โอ้
ลานพาร์คพารากอน
ก็ดีดีใจดีใจมากๆครับผมเพราะว่า
เออ
นี่เป็นเป็นโปรเจกต์ของของทางฝั่งจีนใช่ไหมทางฝั่งจีนแล้วก็เหมือนเป็นการเตรียมตัวสำหรับซีซั่นสองของเราด้วยครับผม
อืม
ครับก็ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่า ด้วยความที่มันอยู่กลางพารากอนเลยด้วยและ
อืม
แบบเด่นมากๆก็คือแบบคนก็จะเห็นเยอะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
อืมพอได้เห็นกับตาเพราะตอนแรกเหมือนอาจจะได้เห็นแต่ในโซเชียลพอได้เห็นกับตาความยิ่งใหญ่สมกับในที่เรา
ใช่ใช่ครับผม
รู้นะคะ
<laughs> เออรู้สึกว่าน่ารักแล้วกันครับผมรู้สึกแฟนๆน่ารักที่แบบเหมือนคอยทำโปรเจกต์มาให้เราเสมอเลยครับแล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกไปมันมันก็เป็นแบบซีนแต่งงานด้วยนะ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าไม่
เหมือน เหมือนเป็นการปู
เป็นการปูสำหรับซีซั่น
เป็นการปู
อ๋อ
สอง
อ่า
อาจจะพูดอะไรได้มากไม่ได้ครับผม
อ่ะแต่เห็นมีอืม
จริงๆคือวันนี้เราตั้งใจมาเลย
ใช่ใช่ครับผมก็อยาก
ใช่ครับ
มีเช็คไหมว่ามีที่ไหนบ้างนอกจากตรงนี้
อยากมาดูเร็วๆสำหรับอันนี้ก็อันนี้คือให้ให้ทางแฟนๆเนี่ยแหละเป็นคนแบบเป็นคนเขาทำสรุปมาให้ว่ามีตรงไหนบ้างแล้วถ้าเรามีโอกาสเนี่ยก็จะแวะไปครับผม
ใช่
ได้ไปมาครบทุกที่หรือยังคะที่ในเมืองไทยที่ในกรุงเทพ
โอ้ยยังเลยครับตอนนี้ก็มีแบบอันใหม่ๆโผล่ขึ้นมาด้วยเลยยังไม่ครบสักทีครับ
ตอนตอนนี้ยัง
เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ใช่
เคยนับไหมคะว่าโปรเจกต์ที่มีมามีเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้ไม่เคยนับเลยครับเพราะว่าตอนนี้แบบเริ่มมาเรื่อยๆเลยแฟนๆน่า
อ่า
ใช่
รักมากจริงๆเลยครับ
อืม อ่ะ
รู้สึกไงว่ารูปที่เขาเลือกมาหล่อทุกรูป
บท
<laughs>
มีการขอบคุณกันมาเออเลือกรูปได้ดีมากเลย
ก็เอาจริงๆก็
แฟนๆเอาจริง
<laughs> จะจะบอกอะไรจะบอกว่า
รูปตอนเลยรูปครับ
รอรอทุกรูป
คืออะไร
ไม่ไม่ต้องบอกว่า
อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เลยเหรอ
แฟนๆแฟนๆก็ save save แล้วแหละ
อ่า
เลือกรูปดีๆมา
เออชอบรูปไหนมากสุดไหมที่อย่างเมื่อกี้ที่ได้ดูอ่ะ
ตอน
ชอบรูปไหน
อืม
ผมผมชอบเป็นนี่ตอนแต่งงานซีนแต่งงาน
อ่า
แสงสวยแสงสวย
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นซีนแต่งงานหมดเลย <laughs> ก็ชอบชอบเหมือนกันครับผม
ใช่
อืม
ก็อยากให้รอติดตามนะซีซั่นสองว่าจะเป็นยังไง
เพราะเปิดเปิดเริ่มเปิดโปรเจกต์ซีซั่นสองให้ให้เห็นกันมากขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ครับผมก็จะมีการสอดแทรกเรื่องการแต่งงานใน แอล จี บี ที ด้วย
นะคะ
ครับ
จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
เริ่มถ่ายคิวแรกน่าจะเนี่ยสองสามประมาณนี้ครับกรกฎา
น่า น่าน่าจะเดือนหน้า
ที่เตรียมตัวกันมาอย่างดี
โอ้ยัง
มั่นใจมากไหมคะ
มั่นใจครับผมแต่ตอนนี้ต้องอ่านบทให้จบก่อนครับ
คิดว่าเจ็ดปี
ระดับหนึ่งแล้วกันระดับหนึ่ง
คิดว่าเจ็ดปีธารไทป์จะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคือที่เราคิดไว้ในหัวพออ่านบทจบอ่ะ
อืมตัวไทยตัวไทยอะค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะหน่อยเพราะว่าด้วยความแบบมีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้นและด้วยแบบหน้าที่การงานอะไรพวกนี้ด้วยมันเลยทำให้ไทยต้องเปลี่ยน
อืม
ด้วย
คือไทป์จะพูดว่าเราไม่โวยวายแล้วเราไม่โมโหแล้ว
ก็ไม่
ต้องบอกว่าอะไร
<laughs> ก็ไม่
ต้องบอกก็
ก็ไม่
โวยวายกับทานแล้วกันนะ
อ่า
เออไม่ของของทานก็เหมือนกันแต่ทานเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากก็อาจจะน้อยลงนิดนึง <laughs> เพราะว่าอยู่กับไทยมามันอาจจะแบบเหมือนจะได้เห็นมุมมองทางด้านอารมณ์ต่างๆของทานมากยิ่งขึ้นครับผม
อ่า ครับ
อืม
มันยากไหมกับการที่เราเจอกันทุกวันแล้วพอมาเริ่มซีซั่นสองมันต้องกลับไป keep character ใหม่อ่ะ
อืม
อืม
มันยากไหมกับการที่เราเอ้ย
ของของผมจะเป็นยากเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเราไม่ไม่เคยรู้ว่านักเวชศาสตร์จริงๆเขาใช้ชีวิตในในโรงพยาบาลในการทำงานเป็นยังไง
อ่ะอ่ะ
อ่า
หรือว่า ด้วยแบบวุฒิภาวะด้วยคนวัยนั้นน่ะเขาต้องมีความคิดเป็นยังไงบ้าง
คือมันห่างไกลจากตัวเรา
ก็ไม่ห่างมากแต่ว่าเรายังไม่เคยไปอยู่จุดนั้นก็เลยอาจจะต้องทำกันบ้านนะ
อืม อืมของผมผมก็ยากยากเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนทาในซีซั่นนี้ก็อายุประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วแล้วแบบผมเพิ่งสิบเก้าเอง
แล้วของพี่มิวเป็นยังไง
โอ้
อะไรอย่างงี้
อ่ะถือว่าพี่ไม่ได้ยิน
ไม่ไม่เอาเอาจริงจังจริงจังแล้วกันจริงจังก็คือ
ใช่
คือความยากมันมันอยู่ที่ว่าอ่ะเจ็ดปีที่มันหายไปเนี้ยเราไม่ได้เล่าอ่ะเราจะแสดงยังไงให้ให้แบบพอเริ่มซีเรียสพอพอเริ่มตอนแรกมาปุ๊บคนดูรู้เลยว่าเอ้ยสองคนนี้มันคบมาเจ็ดปีนะมันต้องมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่แสดงออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันครับผม
ใช่
ในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอแฟนๆเลยแต่เราก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งคู่เลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้นี่
ที่คู่เรายังแบบ
ติดเก่ง
นี่ก็ดีดีใจอยู่แล้ว
ติดทุกวันเลยนะพี่ว่า
ติดเก่ง
เออ
<laughs> ดีใจที่แบบแฟนๆคอยสนับสนุนเรามาตลอดเลยครับผมแฟนๆน่ารักมากอันนี้
ครับ ก็อยากจะขอบคุณครับที่แบบช่วยกันปั่นเทรนด์ไม่ว่าจะมีงานอะไรงานเดี่ยวงานคู่ก็จะช่วยกันกันให้ติดเทรนด์ตลอดเลย
อืม
ใช่ครับผม
หลังจากนี้พอเริ่มงานเริ่มจัดได้เราจะได้เจอเราบ่อยมากขึ้นมาหรือว่า
ก็
ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีอีเวนต์ก็ได้เจอแน่ๆครับ
ใช่ครับผมก็ถ้าถ้าเปิดให้ให้มีงานในห้างเมื่อไหร่เราก็สามารถแบบจัดงานได้
อ่ะทิ้งท้ายว่าเราจะได้ดูซีซั่นสองไปปีนี้ไหมหรือว่า
พี่แพรไหม
ก็ถ้า
ทำทำมือแบบเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขำเบามากครับ
ถ้า <laughs> ถ้าตามกำหนดคือช่วง
อ่า
quarter สี่ช่วงปลายปีครับผม
เออ
ต้องต้องถามทีม production นะครับผม
ครับ
เออ
<laughs> เราเราจะรีบถ่ายให้เสร็จเร็วๆครับ
ครับ
เออ